วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคม เราเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการสงบใจ จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า เราอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้า พระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง ขอคำสรรเสริญ พระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์เป็นนิจ เมื่ออรุณรุ่งของพระองค์ ได้ฟื้นฟูพื้นพิภพ นำความสว่างและชีวิตมาสู่สรรพสิ่งทั้งหลาย ขอให้พวกเราทั้งหลายเปรมปรีในวันนี้ ซึ่งพระองค์ทรงสร้าง เมื่อเราตื่นขึ้นจากหลับไหล ด้วยความสดใหม่ ขอทรงเปิดตาเรา ให้เห็นพระพักตร์ และเสริมกำลังมือของเรา ให้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อโลกจะได้ยินดี และถวายสรรเสริญแด่พระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้และสืบไปเป็นนิจ อาเมน สดุดีบทที่สี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงสี่ ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงตบมือ จงโห่ร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยเสียงยินดี เพราะพระยาเวห์ผู้สูงสุด เป็นที่น่าคร้ามกลัว ทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น พระองค์ทรงปราบปรามชนชาติทั้งหลาย ให้อยู่ภายใต้เรา และชาวประเทศทั้งหลาย ให้อยู่ใต้เท้าของเรา พระองค์ทรงเลือกมรดกของเราให้เรา เป็นสิ่งภูมิใจของยาโคบ ที่พระองค์ทรงรัก พระสิริจงมีแด่พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน ยอห์นบทที่สิบสอง ข้อยี่สิบถึงยี่สิบหก ในบรรดาคนที่ขึ้นไปนมัสการที่งานเทศกาลนั้น มีพวกกรีกอยู่ด้วย พวกเขาไปหาฟิลิป ซึ่งมาจากหมู่บ้านเบธไชดาในแคว้นกาลิลี แล้วพูดกับเขาว่า ท่านเจ้าข้า เราอยากจะเห็นพระเยซู ฟิลิปจึงไปบอกอันดรู แล้วอันดรูกับฟิลิปไปทูลพระเยซู และพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไป ก็จะคงอยู่เมล็ดเดียว แต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก คนที่รักชีวิตตัวเองต้องเสียชีวิต และคนที่เกลียดชังชีวิตตัวเองในโลกนี้ จะรักษาชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ ถ้าใครจะปรนนิบัติเรา คนนั้นต้องตามเรามา แล้วเราอยู่ที่ไหน ผู้ปรนนิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าใครปรนนิบัติเรา พระบิดาจะประทานเกียรติแก่ผู้นั้น นี่คือพระวจนะของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า บทใคร่ครวญ เราอยากเห็นพระเยซู ท่ามกลางเสียงโห่ร้องต้อนรับพระเยซูสู่กรุงเยรูซาเล็ม มีเสียงหนึ่งแทบจะเป็นเสียงกระซิบจากกลุ่มคนต่างชาติชาวกรีก พวกเขาเข้าหาฟิลิปด้วยคำขอที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า ท่านเจ้าข้า เราอยากจะเห็นพระเยซู คำขอนี้ไม่ใช่เพียงความอยากรู้อยากเห็น แต่เป็นเสียงสะท้อนของจิตวิญญาณมนุษย์ที่โหยหาความจริง ความหมาย และพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ และในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้เอง ที่จิตใจของเราเปล่งเสียงร้องเดียวกันนั้นออกมาว่า ข้าแต่พระเจ้า เราปรารถนาจะเห็นพระองค์ พระเยซูทรงตอบสนองต่อคำขอนั้นด้วยคำตอบที่น่าประหลาดใจ พระองค์ไม่ได้นัดพบพวกเขา แต่ทรงประกาศถึงแก่นแท้แห่งพันธกิจของพระองค์ว่า ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติ ข้อ ยี่สิบสาม และทันใดนั้นพระองค์ทรงเปิดเผยว่าพระเกียรติหรือพระสิริที่ว่านี้จะปรากฏผ่านสิ่งใด เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไป ก็จะคงอยู่เมล็ดเดียว และถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมากมาย นี่คือหัวใจของข่าวประเสริฐ การจะเห็นพระเยซูอย่างแท้จริง ไม่ใช่การมองเห็นบุคคลภายนอก แต่คือการเข้าใจความจริงแห่งไม้กางเขน พระสิริของพระองค์ไม่ได้สำแดงผ่านอำนาจบารมีแบบโลก แต่ผ่านความรักที่ยอมสละชีวิต เหมือนเมล็ดข้าวที่ต้องตายเพื่อจะเกิดผลและมอบชีวิตใหม่ การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นหนทางไปสู่การไถ่บาปและชีวิตนิรันดร์สำหรับคนทั้งปวง ในเทศกาลคริสต์มาส โลกมักจดจ่ออยู่ที่ภาพทารกน้อยในรางหญ้า ภาพที่บริสุทธิ์อ่อนโยนและปลอบประโลมใจ แต่พระธรรมตอนนี้ท้าทายให้เรามองไกลกว่านั้น การรอคอยพระคริสต์ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จ ไม่ใช่แค่การรอคอยทารกที่ไม่เรียกร้องอะไรจากเรา แต่คือการเตรียมใจพบกับพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ทรงถูกตรึงและฟื้นคืนพระชนม์ พระองค์ตรัสอย่างชัดเจนว่า เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลกแล้ว เราจะชักนำทุกคนให้มาหาเรา ข้อ สามสิบสอง การถูกยกขึ้นในที่นี้หมายถึงการถูกยกขึ้นบนไม้กางเขน ซึ่งเป็นบัลลังก์แห่งความรักที่ยอมสละพระองค์เอง และด้วยการกระทำอันสูงสุดนี้เอง ที่พระองค์ทรงดึงดูดเราทุกคนให้เข้าไปหาพระองค์ ดังนั้นการเห็นพระเยซูที่แท้จริงคือการเห็นพระสิริแห่งความรักของพระองค์ ที่ชัดเจนและลึกซึ้งที่สุดที่บนไม้กางเขน เช่นเดียวกับฟิลิปและอันดรู ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานนำชาวกรีกไปหาพระเยซู เราเองก็ถูกเรียกให้เป็นสื่อกลางเช่นนั้น ภารกิจของเราคือการรับฟังเสียงโหยหาของโลกรอบตัวเรา และนำพวกเขาไปพบกับพระคริสต์ องค์เที่ยงแท้ ไม่ใช่พระคริสต์ในภาพจำที่ตามใจเรา แต่เป็นพระคริสต์ผู้ทรงเรียกเราให้เดินในเส้นทางของเมล็ดข้าว คือการยอมตายต่อตัวเองเพื่อจะเกิดผล เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า ในช่วงเวลาแห่งการเตรียมรับเสด็จนี้ ขอให้เราสำรวจใจของเรา เรากำลังมองหาพระเยซูแบบใด ทารกในรางหญ้า หรือองค์จอมกษัตริย์บนกางเขน มีส่วนไหนในชีวิต ที่เรายังไม่ยอมตาย เพื่อให้พระคริสต์ได้เกิดผลผ่านชีวิตของเรา ขอให้การรอคอยของเรา เป็นการรอคอยอย่างมีความหมาย คือการเตรียมจิตใจให้พร้อมเพื่อพบกับพระองค์ และให้พระสิริแห่งกางเขน เปลี่ยนแปลงชีวิตเรา เพื่อที่เราจะสามารถมีส่วนนำผู้อื่นให้ได้เห็นพระเยซูอย่างแท้จริง คำอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขออธิษฐานร่วมกับเสียงร้องของผู้แสวงหาว่า เราปรารถนาจะได้เห็นพระองค์ ขอทรงเปิดตาเรา ให้แลเห็นพระสิริของพระองค์ มิใช่เพียงในชัยชนะเท่านั้น แต่ทั้งในความถ่อมพระทัย ในการถวายพระองค์เป็นเครื่องบูชา และในความรักของพระองค์ ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ ขอทรงนำใจของเราให้ใกล้พระองค์ ขอให้ชีวิตของเราเป็นพระพร นำผู้อื่นมาพบพระองค์ ขอให้ผู้อื่นได้เห็นพระองค์ในชีวิตของเรา เพื่อพระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียว อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เรานมัสการด้วยกันจากบทเพลง โปรดเปิดดวงตา
โปรดเปิดดวงตา ให้ข้าเห็นสง่าราศี เปิดปากของข้า ให้เต็มล้นด้วยคำสรรเสริญ ข้ารักพระองค์ จึงโมทนา ฮาเลลูยา บูชา พระนาม โปรดเปิดดวงตา ให้ข้าเห็นสง่า ราศี เปิดปากของข้า ให้เต็มล้น ด้วยคำสรรเสริญ ข้ารักพระองค์ จึงโมทนา ฮาเล ลูยา บูชา พระนาม